มาทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับน้ำตกแห่งหนึ่ง ที่มันทั้งสูง ทั้งสวย และมันก็ขาวมากๆแห่งหนึ่ง แต่ก่อนที่พวกคุณจะเดินทางเข้าไปถึงน้ำตกได้นั้น คุณจะต้องขับรถจากลานกลางเต็นท์เข้าไปกว่า เจ็ดจุดสาม กิโล แล้วพวกคุณยังจะต้องเดินเท้าต่อเข้าไปอีกกว่า สองจุดสอง กิโลเมตร เพื่อเข้าไปยังตัวน้ำตก และน้ำตกที่ผมกำลังพูดถึงอยู่นี้ มันจะเป็นที่ไหนไปไม่ได้นอกจาก น้ำตกตาดหมอก แห่งอุทยานแห่งชาติตาดหมอก จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยที่จุดเริ่มต้นในคลิปนี้ ผมจะเริ่มออกเดินทางจากลานกลางเต็นท์จามจุรี เข้าสู่ถนนหมายเลข สี่ศูนย์สามเจ็ด ไปยังจุดเริ่มเดินเข้าสู่น้ำตก ซึ่งระยะทางจากจุดนี้ไปยังจุดเริ่มเดินจะอยู่ที่ เจ็ดจุดสาม กิโลนะครับ แต่มันเป็น เจ็ดจุดสาม กิโลที่มันเหมือนกับเราได้ชาร์จพลังไปด้วย บรรยากาศสองข้างทางมันไม่ใช่บรรยากาศที่คุ้นเคย เหมือนกับที่เราได้เห็นในเมืองใหญ่ในทุกๆวัน ที่เราจะเจอแต่ผู้คนมากมาย เจอแต่มลพิษ แต่เวลาเรามาเจอบรรยากาศแบบเนี้ย มันทำให้เรารู้สึกว่าเราหิวใจ เราได้ชาร์จพลัง เราได้ชาร์จแบต เพื่อกลับไปลุยกับงานที่มันรอเราอยู่หลังจากที่ขับรถกันมาเกือบๆ ยี่สิบ นาที ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงยังจุดเริ่มเดินเข้าสู่น้ำตกตาดหมอก ซึ่งจากจุดนี้ทุกคนจะต้องเดินเท้าเข้าไปกว่า สองจุดสอง กิโลนะครับ เพื่อเข้าไปยังตัวน้ำตก และระยะทาง สองจุดสอง กิโลนี้ ผมจะเจอกับอะไรบ้าง เราก็มาลุยไปด้วยกันดีกว่า ไปครับ
ถึงแล้วนะทุกคน นี่ไงเส้นทางศึกษาธรรมชาติ เราดูแผนที่ก่อน มีทั้งหมด สิบ สถานีนะครับ ไปแล้วเราเริ่มเดินกันดีกว่า สวยไหมครับด้านใน
โอ้โห
<laughs>
ยังไม่ได้ครึ่งทางเลยอ่ะ
เอาทำไมครับถอดใจซะก่อน
คนนี้เขาไม่ไหวค่ะคนนี้ไม่ไหวคนนี้เขาไม่ไหวต่างชาติเพิ่งมายังไม่ชิน What?
ต้องพาไปลองหลายๆสนามครับ
ใช่ He asked that is it beautiful up there? I said that you cannot reach there. You give up.
อ่าทุกคน สองจุดสอง กิโลนะครับ อ่าเดินเข้าน้ำตก แต่ก็จะเป็น สองจุดสอง กิโลที่น่าจะไม่เหนื่อยมากนะครับ เพราะว่าทุกคนดูดิ เราต้องเดินแบบนี่ มีข้ามลำธารมีอะไรด้วยทางเดินก็จะประมาณนี้ แล้วเราก็ต้องกลับมาข้ามที่ท่อนไม้นี่อีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อกี้เราข้ามจุดตรงนั้นเนาะ ร่มรื่นดีว่ะตรงไปอีก หนึ่งจุดเจ็ด กิโลนะเพื่อนๆ ไปครับผม หนึ่งจุดเจ็ด กิโลตอนนี้เวลาบ่ายโมงแล้วนะครับ เราเข้าไปถึงน้ำตกประมาณ น่าจะบ่ายสอง อยู่ที่น้ำตกสักชั่วโมงนึง แล้วก็เดินออกมาประมาณบ่ายสาม สี่โมงเย็นเนาะ แล้วก็กลับไปที่พักของเรากินข้าว เดินต่อดีกว่า ข้ามน้ำอีกแล้ว มันข้ามน้ำหลายจุดหน่อยนะหนึ่ง แต่น้ำไม่ลึก แล้วก็มีร่องหินให้เราเหยียบไปอยู่ ถ้าไม่อยากเปียกนะ เหมือนผมอะ ใส่เป็น รองเท้าคอมแบทมานะครับ แล้วด้านในมีถุงเท้าด้วยเราก็เลยไม่อยากเปียกเพราะฉะนั้นก็ เลี่ยงได้เลี่ยงนะจ๊ะ แต่ระวังลื่นนิดนึง ไปไงไปไงต่อ เหยียบได้แล้วนะ โอเค มาข้ามมาได้แล้ว ข้ามแล้วก็ไปต่อเลยจ้ะ เมื่อกี้ข้ามมาแล้ว ตอนนี้ก็ข้ามอีกนะ มันจะเป็นการข้ามน้ำที่แบบ ข้ามไปข้ามมาครับ อันนี้เราก็สามารถที่จะ ขึ้นบน ขอนไม้นี่ได้นะ ไป ชุบ ทางก็เดินค่อนข้างง่ายนะ ไม่ได้ชันเลย ช่วง ห้าหกร้อยเมตรแรกนะ ที่เหลือไม่รู้ด้านไหน ไปรอลุ้นด้วยกัน นี่ก็ยัง ชิวๆอยู่นะครับ ป่าก็ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์เลยนะ ฟิน นี่ตอนบ่ายโมงแต่ ไม่มีแดดนะทุกคน ค่อนข้างที่จะมืด มืดไว เพราะงั้นเราต้องเผื่อเวลาที่จะเดินออกมาด้วยนะครับ จุดนี้ก็ เดินเลียบลำธารไปเนาะ ตรงไป น่าจะเหลืออีก หนึ่งจุดห้า กิโลได้นะ ไปครับข้ามน้ำกันต่อ ผมว่าเรา ต้องเปียกกันสักจุดแล้ววะ น่าจะเป็นจุดนี้แล้วแหละทุกคนที่ต้องเปียก เลี่ยงไม่ได้แล้ว ได้ไหม ปึ๊บ เฮ้ย มีคนทำทางเดินได้ด้วย โอเค คิดว่าต้องเปียกแล้วยังรอดอยู่นะครับ ปึ๊บ มันต้องมีสักจุดแหละผมว่าที่เราต้องเปียกกัน ผมว่าแต่ส่วนมากคนก็จะ เอาหินมาวางไว้เป็นทางเดินเลยนะ สบายบือ เดินมาแป๊บๆทุกคน ถึงสถานีที่ห้าแล้วนะครับ ผลไม้ป่าอาหารนกเงือก ถ้าจากถ้านับจากสถานีนี่คือครึ่งทางนะเพราะที่นี่มีสิบสถานี อันนี้สถานีที่ห้าแล้วนะ และไอ้หนึ่งสองสามสี่อยู่ตรงไหนวะ <laughs> เรามองไม่เห็นเหรอ เฮ้ยเราเดินมาแล้วครึ่งทางนะเพื่อนๆนี่ เหลืออีก หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลนะครับ เราเดินมาแล้ว หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลเหมือนกัน ครึ่งทางพอดีเป๊ะ ไปเว้ย ไปกันต่อ ตอนนี้ก็ข้ามลำธารอีกครั้งหนึ่ง หินพวกนี้ เวลาโดนน้ำนี่ค่อนข้างลื่นนะครับเพราะงั้นก็ ระมัดระวัง ถ้าจะข้าม นี่เห็นไหม ลื่นมากนะครับ ไปไงดี ซุป นี่ วิชานินจา มาทุกคนจุดนี้ ไม้ล้มขวางค่อนข้างเยอะนะครับ เดินระมัดระวังนิดนึง แต่ต่อให้อะไรมาขวาง ก็ไม่มีทางที่จะหยุดเราได้ พี่จะไป พี่จะไปยังไง โอ้หลัง หลังฉัน โอ้หลังฉัน แก่แล้ว หลังแบบ กึกกึกกักกัก ปวดหลังบ่อยนะครับ อ้วนด้วยแหละ ตั้งใจลดหุ่นมา ห้าปีแล้ว ไม่ลดแถมเพิ่มด้วย อีกไกลไหมครับ
อ๋อ มันไม่ค่อยเท่าไหร่แต่มันจะช้าตอนทางขึ้นที่ว่าไปน้ำตก
ครับ
ค่ะ
สวยไหมครับน้ำตก
สวยค่ะ
งั้นก็คุ้มอยู่ครับ
คนก็เริ่มไปเยอะแล้วตอนนี้
จะสูงมากพี่เดินแบบ
แล้วก็ทางชันต้องระวัง
มันเป็นอย่างมันเป็นอย่างเงี้ย สูงแล้วสูงอีกแล้วสูงหมด
โอเค
ตั้งแต่ประมาณสถานีที่ แปดหรือเก้านี่มันจะขึ้นหนึ่ง
ชันเลยใช่ไหมครับ
มันจะ เป็นอย่างเงี้ยพี่ แล้วก็ไปอีกแล้วก็ไปอีกไปอีกขึ้นเรื่อยๆ
โอเค ค่อยมีกำลังใจขึ้นมาหน่อย ไปครับ
แต่แต่แต่ถึงที่นู่นแล้วเย็นพี่
โอเคครับผมขอบคุณครับ อ๋อทุกคนเราเจอของจริงแล้ว ช่วงนี้แหละครับที่ชัน ที่น้องคนนั้นเล่าให้ฟัง มีป้ายเตือนแล้ว ระวังอันตรายหน้าผาสูงชันนะครับ น่าจะเป็นเนินวัดใจแล้วแหละเนินเนี้ย แต่มีเชือกให้ก่อนนะ ไปครับ เรื่อยๆ ตอนนี้บ่ายโมงครึ่งเอง นี่ผมเดินมา ครึ่งชั่วโมงเองนะ โอ้ แต่ชันเอาเรื่องอยู่ อีกอึดใจเดียวทุกคน เราขึ้นมาสูงแล้วนะ ดูดิ เหลือแค่นี้ เองมั้ง เองมั้งนะ ต้องลองดู ไป อีกอึดใจเดียว มาตั้งไกลแล้ว มันมีสลิงให้เกาะอยู่นะ ถ้ามีอะไรให้ เกาะให้จับก็ เดินง่ายอยู่ เอาเรื่อง
ผมไม่หลอกเพื่อนไม่เชื่อ ผมมาสำรวจมันก่อนนะแต่จะหลอกเพื่อนมาเชือด
<laughs> แต่ก็จะเป็น สองจุดสอง กิโลที่ น่าจะไม่เหนื่อยมากนะครับ ถึงสักทีเว้ย
ดีอยู่ไหมครับ ทำไม ดีเลยอะ
<laughs>
ดี
โอ้ มียันพระ
เล่าเลยจะเหมือนเล่าเลย ไม่มีลุงเลยอ่ะ
สวยวะ
ใช่โอ้ไม่ครับ
แสบตาว่ะ
<laughs> สวยหรือขาวที่แสบตาเนี่ย
แสบตาพี่นะ
ถึงแล้วนะทุกคน นี่ ได้เราเข้าไปดูใกล้ๆกันดีกว่า
เอาไปไว้เอาเอายันเอาลงตรงนี้
ไปเข้าไปดูข้างใน มีลุงด้วยวะ สวยมากทุกคน อันนี้เป็นน้ำตกที่น่าจะสูงที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับ ดูดิ มีสายรุ้งด้วย สวยมากเลย ตอนนี้เวลาบ่ายสอง ผมมาถึงนี่ก็บ่ายสองพอดีนะครับ ก็เดินประมาณชั่วโมงหนึ่งนะ สองจุดสองกิโลนะครับ มาเหนื่อยช่วงสุดท้ายนี่แหละไอ้ที่ขึ้นเนินชันนะครับ ก่อนหน้านี้ก็เดินสบาย เดี๋ยวมันจะมีอีกน้ำตกหนึ่งนะครับ ชื่อว่าน้ำตกสองนาง ไปอีกทางหนึ่ง เดี๋ยวเราเข้าไปดูน้ำตกนั้นกันด้วยดีกว่า ไหนๆก็มาแล้วนะ นี่ ความยิ่งใหญ่ของเขา แล้วดูท้องฟ้าดิ ท้องฟ้าก็สีสวย น้ำตกก็สวย แล้วข้างล่างก็มีสายรุ้งด้วย perfect
ก่อนกลับเราก็แวะมาดูน้ำตกอีกน้ำตกหนึ่งนะครับ ซึ่งน้ำตกแห่งนี้จะชื่อว่าน้ำตกสองนาง ซึ่งจะอยู่ไม่ไกลจากน้ำตกตาดหมอกนะครับ ก่อนที่เราจะขึ้นเนินสูงๆที่ปีนกันเหนื่อยๆนะ เราก็เลี้ยวซ้ายมาน้ำตกแห่งนี้ได้ เดินเข้ามาไม่ไกลครับ แล้วก็จะพบกับน้ำตก ซึ่งน้ำตกแห่งนี้เป็นน้ำตกเล็กๆนะครับ ก็มีความสวยงามไปอีกแบบหนึ่ง ตอนนี้ก็นั่งพักเหนื่อยกันสักครู่ แล้วเดี๋ยวก็จะเดินทางกลับไปยัง ตรงจุดเริ่มเดินที่เราจอดรถทิ้งไว้นะครับ ตอนนี้ก็ได้เพื่อนใหม่ละ เป็นน้องสองคนที่มาจากจังหวัดพิจิตรกันนะครับ ก็เจอกันระหว่างทางเดินขึ้นไปน้ำตกตาดหมอก ก็เป็นอะไรที่ดีนะครับ เรามาเที่ยวมาเจอบรรยากาศใหม่ๆ สภาพแวดล้อมใหม่ๆ แล้วก็ได้เพื่อนใหม่ๆด้วย ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆ
เรากลับออกมาถึงทางเข้าแล้วนะ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งทุกคน เดินไปหนึ่งชั่วโมง เดินกลับหนึ่งชั่วโมงนะ ถึงแล้ว
หมดแล้วบ้างไฟแล้ว น้ำแบบ น้ำค้างอยู่
ใช่ครับ โอเคทุกคน เราก็ลงมาถึงลานจอดรถแล้วนะครับ สี่โมงพอดี ป่ะเดี๋ยวเรากลับไปที่เต็นท์กัน ไปดูบรรยากาศที่เต็นท์ของเรากันดีกว่า เหงื่อซกเหมือนกันนะเอาจริงๆอะ
ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็คงจะตัดจบไปเพียงเท่านี้นะครับ และเดี๋ยวคลิปหน้าเราก็มาเจอกันใหม่ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากช่องของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ